ถ้าท่าเรือน้ำลึกสำเร็จจะสร้างความเสียหายมหาศาลเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ชาวบ้านนะคะ ไหนจะระบบนิเวศอีก คือนายอยากให้ทางองค์กรช่วย ฮัลโหล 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 โอ้ย คุณ มาได้ยังไงคะเนี่ย มันอันตรายนะคะ
อันตรายแค่ไหนผมก็ต้องมา เพราะผมรู้ว่าเวลานี้ คุณต้องการผมที่สุด
คุณ
ผมเองก็อดคิดไม่ได้เหมือนกัน เราสู้กันมามาก เสียสละมาก็ไม่ใช่น้อย จนเราเห็นแสงสว่างที่ปลายทางแล้ว แต่แล้วเราก็ต้องมาดำดิ่งลงไป ทางนี้มันลึกจนมองไม่เห็นก้นเลยล่ะคุณ บางครั้งผมอดคิดไม่ได้นะว่า เราควรหยุดแค่นี้ดีไหม
นี่ คุณจะยอมแพ้เหรอคะ คุณแพ้ได้ แต่คุณอย่ายอมแพ้นะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ คุณจะตอบคำถามคนที่ตั้งความหวังกับคุณยังไง
เรายังมีหวังอยู่หรอ บางที มันอาจจะมีที่ไหนสักแห่ง ให้เราได้อยู่อย่างมีความสุข และมีความเป็นธรรมให้กับเรา แต่ไม่ใช่ที่นี่
ผมคงไม่มีอะไรแก้ตัวกับคุณทั้งสองคน ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมันเลว ตอนนี้ผมอยากจะขอโอกาสให้ผมได้ไถ่โทษ
แล้วผมจะเชื่อใจคุณได้ยังไง ในเมื่อคุณเคยกลับคำมาแล้ว
คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ แต่อยากให้คุณเชื่อในหลักฐานที่ผมหามาได้ นี่คือข้อมูลการลุกล้ำที่ดิน และก็การกดขี่ข่มเหงของพวกมัน และยังเป็นข้อมูลสำคัญที่บ่งชี้ว่า พี ที พี Enterprise อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
ทางที่ตัวฉันเดินไม่เป็นเส้นทางที่มองให้ปลายทางไม่ชัดเท่าไร
เรายังมีความหวัง
ทางทุกทางที่มีแค่ทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบคงไม่ทาง
ที่จะช่วยแก้ไขชุมชนของคุณ และแผ่นดินนี้
จะไม่หักล้างความดีที่อยู่ในหัวใจจะไม่ยอมแพ้แก่ความไม่ยุติธรรมใดๆให้มันรู้ว่าความดีอยู่เหนือสิ่งอื่นใดจะไม่ยอมถอยหลัง
BUGABOO อินเตอร์